ฮัลโหล
อ่า พบกันอีกแล้ว
พบกับเอ่อเช้าวันไม่ใช่เช้าแล้ว ตอนนี้
ประมาณสองโมงเย็นละ
สองโมง
ตามเวลา
สองโมงสิบนาทีสองโมงสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น
ท้องถิ่น และประมาณสี่เอ่อตีสี่ของเวลาไทย
อืมวันนี้วันที่แปดอันนี้เวลาท้องถิ่น
ของที่ไทยจะเป็นตีสี่ของวันที่เก้า อืม นะ ตอนนี้เราได้เบอร์มือถือมาแล้ว
เออเป็นแบบ
<laughs> เลิศเลิศอะเจ
ได้เบอร์มาแล้ว
้
แต่ว่าไม่มีบีบีเพราะว่ามันแพงไม่มีปัญญาจ่าย
เราก็เอาเท่าที่เราใช้ได้ก็พอแล้ว
เออเออไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าอยากโซเชียลกับเราก็ตอนเย็น
เออ
รอตอนเย็น
เบอร์นี้เราแบบได้ international call ฟรีแบบสิบเหรียญอะ
เออ
โคตรคุ้มเลยอะ
แล้วก็ถ้าใครอยากติดต่อเราก็โทรมา มีเบอร์ไหม
ตามที่อยู่ข้างล่าง ไม่ได้เอามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยโพสต์บอก
เออเออเออเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก โทรมานะอยากให้ทุกคนโทรมา
เดินไปเรื่อย
อันนี้เราอยู่ที่วัดวัดไทยที่ลอสแองเจลิสเดี๋ยวให้ดูข้างในก่อน
ๆ เดี๋ยวเราจะพาไปดูป้ายตรงนี้นะคะ โอเค โอเค
ให้ดูข้างในก่อน นี่ข้างในวัดสวยมากๆ
ตามซีมาเลย
ตามซีมาชัดไหมเนี่ย อ่ะ อันนี้เราก็แบบ แกต้องมาอยู่ฝั่งนี้
โอเค โอเค
ถึงจะเหมาะ
เราต้องอยู่ฝั่งนี้ตลอดเวลาทุกคลิปก็จะต้องยืนฝั่งนี้
เออเออเออเป็นมุม เออ อันนี้
นี่คือ
นี่นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไง
วัดไทยลอสแองเจลิสนะคะ
ยังไงยังไง
เห็นเห็นเออเห็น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 
ยังไง เลิศเลิศเป็นไงล่ะ
เป็นนอร์ทฮอลลีวูดแคลิฟอร์เนีย
เออเออยังไงยังไง ประมาณเนี้ยแหละ
บ้านบ้านเบิร์นก็น่ารักที่นี่ดูดิน่ารักมาก
เออ อันนี้เป็นเป็นแบบค่อนข้างในเมืองนิดนึงไม่เหมือนที่เราอยู่
เราเป็นวัดป่าเลย
เออวัดป่าจะค่อนข้างธรรมชาติกว่านี้ แล้วก็ ไม่ไม่ลักษณะจะคนละอย่าง
อ่ะเราเดินลงไปเรื่อยๆอ่ะดูรอบๆวัดกัน
นี่เป็น
เรา
อันนี้ก็จะมีแบบมีพระ
จะมีรูปปั้นมีพระรอบๆวัดอะไรเยอะแยะ
เออเออ
สนุกสนานเลยวันนี้เราก็ได้อู้
อันนี้พาทัวร์พา ได้อู้อีกแล้ว
วันนี้เราได้กินอาหารไทยก๋วยเตี๋ยวเรือ
เออ วันนี้ได้กินอาหารไทย คือก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรนะ
ป้าอ้อย
เออ ห้อยขา
ป้าอ้อยห้อยขาพิษณุโลก
อะไร ป้าออส
เออป้าอ้อยป้าอ้อยห้อยขา
ป้าออส ตรงนั้นศาลาพระธรรมราชานุวัตรอันนั้นเป็นที่เรียนของนักเรียนที่นี่
เรียนภาษาไทยเรียนดนตรีนาฏศิลป์
เออเป็นแบบที่เรียนเนี่ย Welcome back to school
ใกล้จะแบบเปิดเทอมแล้ว
ใช่ รูปปั้นอันนี้ก็เป็นพระที่ เป็นผู้สร้างเนาะ สร้างคนที่สอง สร้างศาลาพระธรรมราชานุวัตรเนี่ย สร้าง เรียกว่ารูปมะ
อืม
องค์ที่สอง
อืมท่าน
ท่านที่สอง
<laughs> เรียกไม่ถูก
แล้วก็เดี๋ยว
มียักษ์ด้วยที่วัดนี้
นี้มีอยาก อันนี้ก็คือตรงตรงที่เราเข้าไปเมื่อสักครู่
อืมข้างล่างเป็นห้องสมุด
เออ เดี๋ยวจะพาชมห้องสมุด
ตรงนี้เขาบอกเพิ่งสร้างไม่แน่ใจว่าเป็นพระพม่าหรืออะไร
เออ
แต่ว่าเพิ่งสร้างมีมีเจ้าแม่กวนอิมมีอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตรงนี้
อ่ะ ให้ดูตรงนี้ด้วย
แดดค่อนข้างจ้านะวันนี้
เออ แต่อากาศตอนตอนกลางคืนได้อยู่นะ เลิศเลิศที่เราอยู่จะไม่มีแอร์ ไม่ได้ติดแอร์อะไร
พัดลมก็อยู่ได้ละ
เออ แน่นๆเวลาท้องถิ่น
หืม
เวลาท้องถิ่น เวลาท้องถิ่น
พอเวลา
เดี๋ยวให้ดูถนนรอบๆ อย่างเงี้ย
มีปั๊มเชลอยู่ด้านโน้นน่ะ
เออ เลิศเลิศนี่คือข้างนอก นี่แบบติดตรงมุมที่ติดถนน ข้างในก็จะเป็นแบบ เป็นหมู่บ้านเนอะ
แถวนี้เหรอ
แม่ตรงข้างในอ่ะ ที่แบบ ที่เราอยู่ว่าวันแรกอ่ะก็
เป็นเป็นเป็นบ้านพักมีสิบหลังเมื่อกี้คุณป้าบอกไว้ว่ามีสิบหลัง
เออ เออ เป็นเหมือนแบบออกแนวคล้ายๆหมู่บ้านเล็กๆเออเออต้องไปอยู่ฝั่งนี้
เขาต้องลงมาฝั่งนี้ <laughs> เขาต้องกลับมายืนประจำที่ค่ะ
ชัดไหมเนี่ย
ไม่ชัดมั้งแดดจ้าดูไม่ออก
เออเออช่างมันไม่เป็นไร ถ้าไม่ชัดก็หรี่ตามอง
เออดูเบอร์เบอร์จะสวยกว่า
เออเออ แล้วเราต้องลงไปทางไหน
ลงไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราห้องสมุดลงตรงนี้
เออ
แต่ถ้าเราจะดูรอบๆมีบ้านพักตรงนั้นสิบหลังที่บอกที่คุณป้าบอก
ออกไปไม่ได้แล้ว ออกไปได้ไหม
เขาบอกว่าวนรอบได้หมดอะบ้านตรงที่เราพักก็จะวนไป
เดี๋ยวเราจะวนรอบดีกว่า เพราะว่าเราจะหาเรื่องอู้
โอ้เราเราเราไม่อยากอยู่นะ
เออ เราไม่อยากอยู่ในห้องสมุดแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงถึงตรงนู้นแล้วเดี๋ยวบอก โอเค
พักพักพักครึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกรอบ
ตอนนี้พัก พักเบรกเอ้ยทำไมไม่เห็นน่ะอ่ะอย่างงี้มืดมืด
เพราะว่ามันมืดขอเวลามันโฟกัสเรานิดนึง
เออเอออย่างงี้ อย่างงี้
อ่ะกลับมาที่เดิมเห็นเขาย่าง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 
เลิศเลิศอย่างงี้ ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย เดี๋ยวเดี๋ยวเจอใหม่
สวัสดีค่ะ